สวัสดีครับ เอ่อผมจะมาสอนวิธีการ write แผ่นนะครับ เผื่อว่ามีน้องๆบางคนที่ยังไม่มีความรู้ ในส่วนของการ write แผ่น CD CD เพลง CD ข้อมูลอะไรต่างๆนะครับ โดยใช้ Nero Express เราก็ดับเบิลคลิก Nero Express ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ Nero Express เป็นตัวนี้ อ่าตัว ลักษณะอย่างนี้นะครับ Nero Express ก็ ถ้าดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วมันก็จะมีให้เราเลือก Data ตรงนี้ก็คือพวกที่เป็นไฟล์ข้อมูลต่างๆ ก็คือ เรา write เนี่ยก็เอาไปเปิด สำหรับเปิดในคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊ก อย่างเดียวนะครับ พวกไฟล์ Data จะใช้แผ่น DVD หรือใช้แผ่น CD ธรรมดาทั่วไป อ่าแล้วก็ถ้าใช้ตัวไหนก็คือเลือกตัวนั้น ถ้าเราใช้แผ่น DVD ก็ต้องเลือก Data DVD นะครับ ถ้าใช้ CD ทั่วไปก็คือใช้เป็น Data CD วิธีการก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อน ในส่วน Music Music นี่ก็คือจะเป็นพวก เพลงต่างๆนะครับ ที่เราเอาไปเปิดในเครื่องเล่น CD DVD เอ็ม พี สาม อะไรนี่ครับ หรือว่าเอาไปเปิดในรถ แล้วก็ใช้ในส่วนของ Music นะครับ เราก็เลือกเป็น Audio CD หรือ Audio Book CD ส่วนมากถ้าเราไปเปิดในรถ ส่วนมากก็จะเป็นตัวนี้ก็คือ Audio CD ก็คือเป็นเพลงที่บรรจุประมาณ สิบ กว่าเพลงอะไรเงี้ย แล้วก็เอาไปเปิดในรถประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น ตัวนี้ ตัว Audio DVD ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เราก็เลือกแล้วแต่ว่าเราจะเอาตัวไหนก็เลือกตัวนั้น แต่ส่วนมากที่ผมใช้แล้วก็หลายๆคนใช้ก็คือตัว Audio CD กับตัว Jukebox Audio CD เอ่อ DVD นี่ ส่วนมากก็เป็นตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็มีแค่นี้ครับ แล้วก็ในส่วนของการ write แผ่น วิดีโอหรือรูปภาพ ก็เป็นวิดีโอ CD หรือว่า Super Video CD หรือว่า DVD วิดีโอตัวนี้ก็เลือกได้เหมือนกันจะ write รูปภาพหรือว่า write เป็น ไฟล์วิดีโอนะครับ เอาไปเปิดเครื่องเล่นพวก CD วิดีโอหรือว่าพวก DVD นะครับ ไอตัวข้างล่างนี้ก็ เป็นการ Copy ตัวที่ Image Project Copy เนี่ยคือ Copy แผ่นต่อแผ่น คือ Copy DVD CD กับ CD Copy DVD กับ DVD นะครับ ก็คือมาคลิกปุ่มล่างนี้ สมมติว่าผม ทำเป็นเพลงนะครับ CD เพลงผมว่าไปเลือก ที่ Music ทุกอย่างทำเหมือนกันนะครับ ทุกทุกอย่างเนี่ย การ Copy นี่ก็คือ เราแผ่น CD ใส่เข้าไป สมมติว่าเป็น CD นะครับ แล้วก็กด Copy แล้วรอมัน burn เสร็จเนี่ย มันจะเด้งออกมาแล้วเราเราก็เอาแผ่นเนี่ยแผ่นใหม่ที่ไม่มีอะไรเนี่ย อ่าเสาะไอเสียบเข้าไปมันก็จะ Copy ให้เรา DVD ก็เหมือนกัน ส่วน สาม ตัวนี้ก็คือเราเอาแผ่นเปล่าใส่เข้าไปเลยนะครับ แผ่นเปล่าใส่เข้าไปเลย ไม่ว่าจะเป็นแผ่น CD หรือ DVD อ่าใส่เข้าไปแล้วก็เราก็ไปสร้างสร้างอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างสร้างเหมือนกันหมดทั้ง สาม ตัวนี้คือวิธีการสร้างเหมือนกันหมด อ่าผมใช้ตัวนี้นะ แล้วก็ผมก็เลือก Audio CD มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมาครับ ถ้าสมมติว่าผมจะ write ไฟล์เนี่ยเข้าไปข้างใน ผมไม่จำเป็นต้อง add ตัวนี้ก็ได้ครับ ผมก็ดึงเข้าไปได้เลยเหมือนกัน แล้วมันก็จะ วิเคราะห์ให้ให้ผม อ่านี่ก็คือขึ้นมาละในนี้ หรือว่าเราจะกด add นี่ก็ได้นะครับ กด add นี่แล้วก็ ไปเลือกไฟล์ อ่าไปเลือกไฟล์เข้ามาก็ได้เนี่ย มันก็จะมีไฟล์เข้ามาสองไฟล์ ถ้าไม่ต้องการไฟล์ไหนก็กด remove ตรงนี้นะครับ ไปติ๊กที่ไฟล์นั้น แล้วก็กด remove ตรงนี้ แล้วก็กด yes สมมุติว่าผมทำเสร็จละหนึ่ง ความจุของมันคือเราสังเกตได้อย่างนี้นะครับ ความจุก็คือ อทั้งหมดเนี่ยในแผ่น CD เนี่ยมันจะมีความจุประมาณ ถึงขีดแดงตรงนี้เอง ถ้าสมมติว่าเราเอาข้อมูลที่ เยอะๆใส่เข้าไปเนี่ย สีเขียวตรงนี้ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้ามาถึงขีดเหลืองตรงนี้นะครับมันก็คือขีดจำกัดละ ห้ามเกินขีดแดงนะครับ แต่ถึงขีดเหลืองได้ หรือว่าเลยขีดเหลืองไปนิดนึงได้ แต่ห้ามเกินขีดแดง คือมันจะล้น ในแผ่น CD หรือว่า DVD นะครับ จะลองใส่ให้ดูนะครับ อ่าใส่หมดนี่เลย อ่าเห็นไหมครับ สีเขียวก็จะเพิ่มขึ้นมา ถ้าผม add เข้าไปอีก อ่าเดี๋ยวจะ add ให้ดูนะครับ add folder อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยว add เข้าไปให้ดูครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือ มันล้นนะครับ มันล้นแล้วก็แผ่นมันจะไม่สามารถใส่ได้ ดังนั้นเราต้องลบออก เอ่อลบโฟลเดอร์ออก ลบข้อมูลให้มันพอดีกับ สีเหลืองๆ ถ้ามันเกินอย่างนี้ไม่ได้ ลบก็คือกดแล้วก็กด shift นะครับแล้วก็คุมแล้วก็กด remove ก็ได้หรือว่ากด delete ก็ได้ นะครับถ้าสมมติว่าข้อมูลของเราเนี่ย ครบเรียบร้อยแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็กด next นะครับ next แล้วก็ตรงนี้เราจะตั้งชื่อ ตั้งชื่อไหม ถ้าตั้งชื่อก็ตั้งชื่อ อ่ะ อย่างผมตั้งว่า test อ่า แผ่นก็ตั้ง test เหมือนกัน นะครับแล้วก็ เรากด burn เลย แล้วก็แผ่นก็จะอ่านเลยนะครับอันนี้ผมจะผมไม่มีแผ่นนะแต่ว่าผม ทดลองให้ดูว่าทำอย่างนี้ ถ้าเรากด burn เนี่ยมันจะก็จะ ปั้มแผ่นให้เราอัตโนมัติเลย นะครับวิธีการก็ง่ายๆแค่นี้ แล้วก็พอ มัน ตัวนี้มัน burn เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแผ่นก็จะเด้งออกมาจาก CD-ROM ของเราแล้วก็แล้วก็ดึงแผ่นออกมาไปเปิดได้เลยนะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อเอาไว้ผมจะมาแชร์ ประสบการณ์ต่อในในวิดีโอถัดไป ถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ สวัสดีครับ